สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wealth Brief กับผมธนงขันทองครับ วันนี้เราไปโฟกัสที่ตลาดคริปโตนะครับ ซึ่งทำแรลลี่ทำให้ทั้ง Bitcoin และ Ethereum สร้างสถิติใหม่เลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับ Bitcoin ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กว่าเหรียญนะครับ Market Cap ไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านแล้วนะครับ ส่วน Ethereum นะครับ ขึ้นไปเกินกว่าระดับ สี่พัน แปดร้อย เหรียญไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Market Cap อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน กว่าล้านเหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าการแรลลี่นะครับของตลาดคริปโตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะผันผวนมาก นักลงทุนส่วนมากนะครับ หรือว่านักวิเคราะห์มองว่าแนวโน้มนะครับตลาดเงินคริปโตยังคงสามารถที่จะไปต่อไปได้อีก ทั้งนี้เนื่องจากว่าบางคนก็มองนะครับว่าเงินคริปโตจะเป็นตัว hedge หรือว่าป้องกันในเรื่องของทางด้านเงินเฟ้อนะครับ คล้ายๆกับหน้าที่ของทางด้านทองคำนะครับ ล่าสุด hedge fund นะครับ Michael Mock มองว่าค่าของ Bitcoin นะครับอาจจะไปถึงระดับ เจ็ดหมื่น เหรียญก็เป็นไปได้ ส่วน เจ พี Morgan นะครับมองระยะสั้นนะครับก็สามารถไปได้นะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน เหรียญ ส่วนระยะยาวกว่านั้นนะครับเงิน Bitcoin จะไปได้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน เหรียญครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของตุมบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ